ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเช้าๆภายในสวนอีกเช่นเคยครับ ผมก็ห่างหายจากการเข้าสวนไปหลายวันครับ เนื่องจากว่าต้องเคลียร์งานครับ เพราะว่ามีความต้องการว่าอยากจะกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านที่อีสานครับ ก็เลยต้องสะสางหลายๆอย่างให้เรียบร้อยก่อนครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 13 เดือนพฤษภาคม 2565 ครับ เป็นวันพืชมงคล เป็นวันหยุดของทางราชการครับ ผมก็จะถือโอกาสนี้หยุดเหมือนกันครับ ก็จะกลับบ้านประมาณสัก 2-3 วันครับ แต่ผมเองก็คงต้องล้างลาจากการอยู่ในสวนไปสักพักครับ วันนี้ก็เลยต้องมาถ่ายสภาพสวน เก็บไปดูครับว่าช่วงนี้เวลานี้มีสภาพเป็นยังไง เพื่อจะได้วางแผนการในการปรับปรุงดูแลสวนในครั้งคราวหน้าต่อๆไปครับ ซึ่งก่อนหน้านี้สัก 4-5 วันก็จะมีฝนตกลงมาแทบทุกวันครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลภายในสวนสักเท่าไหร่ครับ ดูคล้ายๆว่าจะห่างเหินจากการทำสวนไปเลยทีเดียว <laughs> ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ